อ่า พี่ต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สภ
เออเรามีติดใจถ้าเราพูดเราก็ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอรอดูกล้อง
ตอนนั้น เดี๋ยว รถผมขอจอดไว้นี่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมมาเอาครับ
ได้ได้ ได้ครับ จอดไม่ที่เลยเดี๋ยวพี่ แค่ออกไปหมดเดี๋ยวหายมาแล้ว อ้าว
นี่เลย ผมมาตีตรงนี้เลยวะ
อันนี้พี่หนาวเหรอ
เป็นนักข่าวพี่ ใช่ใช่ครับ ว่า
งั้นเราไปขอ
คุณลุงนี่เขตอะไรครับนี่ของนิคมหรือของมาพุทธ ปูสี่
ว่าอย่างเงี้ยก็ไปขอ
ไม่มันมันเป็นท้องที่สอบ
ได้เอางี้ดีก็ว่า
ก ยังไม่เป็นไรตอนนี้คือ
คือ ก็คือคือตอนนี้ <coughs> เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ยังติดใจอยู่ว่า
ใช่
ว่าว่าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแจ้งไว้เป็นข้อมูล
เอาแล้วตอนตอนที่มาพี่ได้เปิดไฟไหม
การลงพัก
เปิดครับ
เปิดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็ยังค้างอยู่เนี่ยผมก็เปิดจะเลี้ยวก็บ้านเราอยู่นี้เราก็ต้องตี
พี่ยังไม่ต้องไปไปลงบันทึกประจำวันก็ได้เดี๋ยวแจ้งข้อมูลลงพัก
เปิดไปเลี้ยวตั้งโน้นแล้วก็จะตีแล้วนี่เขามาสายมาเร็วเนี่ย
เสร็จปุ๊บ
อ๋อ
เราก็ตีจะตีโค้งแล้วเราไม่เห็นเขามาเร็วอ่ะเพราะตรงนั้นไปว่าไม่เห็นแล้วอ่ะ
ก็เอาไป ใช่ใช่ใช่ถ้างั้นก็เดี๋ยวพี่ไปดำเนินการตาม
เรามาเรามานี่มาช้าๆไม่ได้มาเร็วเลยเรามาเร็วเต็มวันนี้
อืม ก็คือลูดมาเลยว่างั้น
รูดมาเลยเราก็มาแล้วก็เราก็เปิดไปเลี้ยวเนี่ยแล้วเราก็เลี้ยวแล้วพวกนี้ตีโค้งมาเนี่ย
ได้ได้ได้พี่ก็ไปตามไปลงบันทึกประจำวัน
พอมาปึ้งเราหักอีก
เดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ที่
ก็เลยชนเข้ากับแท่งเบลเลอร์ด้วยปะ
ใช่พอมานี้ไปนี่ปุ๊บเสียหลักมานี่ไงมาชนนี้เลย
โหล อ่าผู้ผู้กรณีขอคุยกันก่อนนะแต่ให้
แล้วตรงนั้นมันไม่เท่าไหร่มันแค่เฉี่ยวไง เราหักเฉี่ยว
อืมตอนนี้ก็คือเคลียร์ยังไม่ลงตัวใช่ไหม
ส
ใช่เ
พี่
ภไว้เป็นข้อมูลว่า
ขาก็ว่าเราเหมือนว่าเราไม่เปิดไปเลี้ยวเลยอะไรเงี้ยแต่ไปเลี้ยวก็ยังติดอยู่นี่
แต่เราก็ยืนยันว่าเราเปิดอยู่
ว่าว่าว่าอยู่เคสเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะไป
เราเปิดอยู่ ผมก็นึกว่าถ้ากล้องมันจะได้ก็ยังเห็นไง
ไปลงบันทึกประจำวันเพื่อไปขอกล้อง
เราก็อยากรู้ว่าเออถ้าเราผิดเราเออเงี้ยถ้าเขาผิดอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเราผิดเราก็
เออมันต้องมากไปนี่แล้ว
ยอมรับผิดชอบ
ใช่ถ้าผิดผมก็ต้องเออช่วยซ่อมไปเงี้ย
ตามนั้นพี่
ครับครับ
ใช่ครับแล้วจะไปยังไงเนี่ย
โอ้คันนี้กี่แสนเนี่ยคันเนี่ย สองแสนเลยเหรอ ถ้าซ่อมนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่มองดูแล้วเนี่ย ยังยังไม่รู้ราคานะ
ลากเอา เอาเอาเอา เอียงมาเลยเอียงมาเลยเอียงลากมาเลย เอียงลากมา
เอาหัวลง เหมือนกับจมน้ำทั้งคนทั้งรถเอาหัวลงแล้วก็ตีลังการอบหนึ่ง
ทั้งคนทั้งรถอะนะ
ดีก็ใส่เสื้อหมวกกันน็อก
อ๋อ
มัน เห็นตอนตีลังกาเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
อืม
ดีหัวไม่ฟาดกับอ่าแท่ง barrier ใช่ไหม
มันอาจจะอาจจะฟาดแหละแต่ว่าไอ้
ฟุตบาทอะเนาะ
ไอ้หมวกกันน็อกมันกัน
อ๋อหมวกกันน็อกช่วยชีวิตไว้ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยตัวหมวกกันน็อกช่วยชีวิตนะ
เออ
ผมมอง
อื ม ไม่งั้นนะถ้าไม่มีหมวกกันน็อกนี่เป็นยังไงอะตาย
ก็ตายดิ
ตายเลยใช่ไหม
ถ้าถ้าลงหนักๆอย่างเงี้ย ลอยขึ้นแล้วก็ตกลงมา
มอเตอร์ไซค์นะนะ
ครับ
โหบินขึ้นข้างบนเลยเหรอ
ไม่มันไม่ขึ้นไปเยอะหรอก
อืม
แต่หมายถึงว่า มันมันขึ้นมาเลย
มันพลิกมันพลิกเลยว่างั้นน่ะ
มัน
โหนี่ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกนี่
ใช่
หนักเลย
หนักเลย ถ้าเอาพวกยางพวกนี้มันตั้งแบบเรือขึ้น
เป็นรอยเลยอะนะ
ก็น่าคิดเลยเพราะรถมันหนัก